ได้คนเดียวได้คนเดียวค่ะเรามีห้าข้อ
เหตุผลเพราะว่าเขาใส่เสื้อสีสดที่สุดวันนี้ก็เลยเลือกเขาขึ้นมา
อ๋อเห็นชัดเจนนะคะสวัสดีค่ะคุณมิจ๋ามีแทะแวะแวะทักทายแฟนคลับด้วยค่ะ
ใช่ครับ
สวัสดีค่ะโอ้เป็นผู้โชคดีเลยนะคะคุณมิชื่อคุณอะไรคะ
เออเจนค่ะ
พี่เจนพี่เจนเป็นแฟนคลับคุณกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่าพี่เจนเมื่อกี้ตอบได้หรือเปล่าสองข้อที่ผ่านมา
สักครู่นี้อยู่ข้างนอกไม่ค่อยได้ยิน
ไม่ค่อยได้ยินนะอ่ะเดี๋ยวเราให้คุณกันอธิบายกติกาเกมนี้ของเรานั่นก็คือ
อ๋อไม่ค่อยได้ยินเหรอครับ กติผมต้องอธิบาย
<laughs> หยอกหยอกหยอก
ได้ได้ได้กติกาคือว่าเขาเนี่ยจะให้คำมา
อ่า อ่า
อย่างเช่นขอไข่
เออ
นะครับพอขอไข่ปุ๊บเนี่ยคุณต้องตอบอวัยวะที่เป็นขอไข่ให้ได้ขอไข่เช่นอ่าถูกต้อง
เออ อ่าเก่งเก่งเก่ง
และอันเนี้ยเดี๋ยวคุณจะต้องหยิบซองมาหนึ่งซอง
ใช่วัดดวง
แล้วคุณได้อักษรอะไรคุณต้องตอบอันนั้น
อ่าใช่พร้อมไหมจ๊ะพร้อมแล้วหยิบได้เลยจ้ะ
ใช่ครับ หยิบเองครับคุณยาเหรออ่า
เออเปิดเองเลยค่ะเอ้ยดูสิผู้โชคดีของเราจากด้านนอกแฟนคลับคุณกันจะตอบได้หรือเปล่านั่นก็คือ
และคุณเจนได้ตัว
โชว์โชว์หน่อย
รอเรือครับ
รอเรือ
และอวัยวะที่ขึ้นต้นด้วยรอเรือคือ
รอ นั่นก็คือทำไมทำไม
รักแร้ผิดครับบ้านผมเรียกจักรแร้ผิดผมถือว่าผิด
เดี๋ยวนะบ้านคุณเล่นจักรแล้
ใช่ครับ
รักแร้ไม่ถูกมีมีมีอันอื่นไหมคุณกันบอกไม่ถูกมีอันอื่นไหมรอ
รักแร้
ตอบไม่ถูกเหรอ
เอามีอันไหม
เออมีมีอันหนึ่งไหม
มันมันแบบมัน
แย่งแย่งเขาตอบเลยแย่งเขาตอบเลย
เอออะไรอ่ะ
รอเรือมีมีใครตอบได้ไหม
เออรูจมูก
รูจมูกถ้าคุณรูจมูกได้ผมเอารูตูดก็ได้ถ้างั้นอ่ะ
เดี๋ยวออกอากาศไม่ได้
เอาเอากลับไม่ได้เหรอขอโทษเด็กๆด้วยนะครับ
ออกอากาศไม่ได้มีเด็กด้วย
เด็กๆผมไม่เอาอะไรที่เป็นรูดิเอาอย่างอื่นเอาเรือที่เป็นแบบ
เออ
ตอบแล้วรู้เรื่องเลยอ่ะ
อ่ะรอเรือจ้ะ
รอเรืออะไรอ่ะ
ยากยาก
ยากนะ
ไม่จริงๆเขาถูกแต่รักแร้แล้ว
เออใช่ไหมคุณกับแกล้งเออทีนี้เราจะแกล้งคุณบ้าง
ผมอยากแกล้งเขาเฉย โอ้โหสบายมากเอาเมื่อกี้ผมตอบไปแล้วไงรูตูด
เออ
ไม่ได้
ไม่เอา
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่เอาค่ะ
อะไรดีวะ
รอเรือค่ะช่วย
รอเรือ
คุณขาช่วยคุณกันหน่อยค่ะ
นั้นหายาก ต้องลำบากออกเด็กๆครับช่วยพี่กันหน่อยเร็ว
อ๋อเขาลงโทษคุณค่ะ
เร็ว มากระซิบพี่หน่อย
ให้คุณเขาลงโทษคุณนะคะ
รู้ป่ะ รู้ป่ะคะมาตอบมาบอกพี่หน่อยเร็วอะไรอะไรอะไร
รู้ไหมรู้ไหมคะ ยุอีจีซังรู้ไหมคะลูกรอเรือเนี่ยมาช่วยบอกหน่อยอ่า
มามากระซิบกระซิบ กระซิบพี่กันหน่อย น้องบอกว่า
จีซังน้องจีซังบอกว่า
ริ้นครับผม
ลิ้น
อีหนูลูกริ้นรอลิงครับรอเรือไม่ได้นะครับอันนี้คือน้องยังเรียนยังเรียนไม่ถึงยังควบกล้ำไม่ได้
น้องยังเด็กอยู่เอ อยัง ใช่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 
รอเรืออะไรดีนะ
อะไรดีนะอะไรดีนะแถวแถวใบหน้าอุ้ยนั่นเขาช่วยด้วยอ่ะ
เฮ้ยชื่อด้วยเหรอ
โอ้
เอ่อริ้วรอย เอาเอาอวัยวะบนร่างกาย
ริ้วรอย
แต่ถ้าคุณอยากเอาเอาเอาอวัยวะนี้ออกไป
ทำยังไงคะ
คุณต้องใช้มารีซ่าครับผมเย้
อ่า ขายของเก่ง
สุดยอดมาก
คุณตอบสรุปคุณตอบว่า
ผมถูกอ่ะเนี่ย <laughs> ผมอายเขามากตอบริ้วรอย
นี่ไงเราจะดิฉันจะถามค่ะดิฉันจะถามคุณตอบริ้วรอยเดี๋ยวดิฉันจะถามท่านประธานว่าถูกไหม
รักยิ้มเหรอรอลิงป่ะ
อ่า
โหรอเรือยากอ่ะ
เออเฮ้ย
เฮ้ยมาเล่นเองไหมริมฝีปากอ่ะตอบริมฝีปากขอบคุณอาหัวด้วยครับสำหรับคำตอบ
อ่า ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะอ่าเดี๋ยวมอบของรางวัลนะคะยินดีด้วยค่ะเดี๋ยวเราถ่ายรูปกันก่อนถ่ายรูปกันก่อน
ยินดีด้วยนะครับผม หุยน้องกลับบ้านเลยอ่ะตอบผิดนะเมื่อกี้เนี้ยน้องมาอยู่กับพี่กันก่อนครับ
เขินเขินอ่าไม่น่าได้ <laughs> ขอบคุณค่ะ
ข้อต่อไปมาเล่นมามาเล่นมาข้อต่อไปมาเล่นมานะมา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 
ไม่เป็นไรค่ะ
นะ
เป็นตัวหนูเป็นตัวช่วยนะคะลูกยูอีกับจีซังเป็นตัวช่วยนะคะอันนี้อันนี้ลูกท่านประธานค่ะ
อันนี้ถูกแน่ มาเดี๋ยวพี่กันกระซิบให้
อ่า
พี่กันเนี่ยเก่งมาก
อ่ามายูอีกับจีซังมาค่ะ
แต่เมื่อกี้เนี่ยพี่กันทำเป็นแกล้งอ่อนไปอย่างนั้นแหละ
อ่ามาเลยค่ะคุณหนูมา
หนูชื่ออะไรบ้างครับ
อัดอัดอ่ะยูอีหนูชื่ออะไรคะจีซังน้องยูอียูอีกับจีซัง
จีซังกับ ยูอิ
ใช่
ยูอิกับน้องจีซังครับผมอ่า
อ่าใช่แล้วนะคะลูกท่านประธานของเรานั่นเอง
ลูกท่านประธาน
กดดันค่ะ
อันนี้ห้ามเอาของรางวัลไป
<laughs>
เพราะว่าเราจะเก็บของรางวัลไว้กับลูกค้าไม่ได้เขาอยากได้เหมือนกัน
ไม่ได้เอออยากได้อยากได้ไหมคะลูกอยากได้อยากให้ลูกค้า
โอเค ไม่อยาก อยากให้ลูกค้าเล่นเอางี้ดีกว่าเรียกลูกค้ามาแล้วตอบแทนลูกค้าได้ไหมเพราะลูกค้าส่วนใหญ่เนี่ยแฟนคลับพี่เขาจะแบบ
เออ ได้ไหม ตอบไม่ได้หรอ
ตอบไม่ค่อยได้กัน
ทำไมคุณว่าแฟนคลับคุณอย่างนั้นล่ะคะ
อยากให้เขาเล่นไงคุณ
<laughs>